เรียบร้อยแล้ว โกนหนวดโกนเคราใส่แว่นใหม่ไว้ดูน้องพรีมแล้ว ได้ลูกสาวเว้ย <laughs> โกนหนวดรอลูก <laughs> เนี่ยเกิดวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะ โกนหนวดโกนเครารอลูกแล้ว
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel.
เรียบร้อย โกนหนวดให้น้องพรีมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่แว่นใหม่ด้วย จะได้เห็นหน้าน้องพรีมชัดๆ หน้าน้องพรีมชัดๆมีคนผ่านมาด้วยเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้ว โกนหนวดโกนเคราใส่แว่นใหม่ไว้ดูน้องพรีมแล้ว ได้ลูกสาวเว้ย <laughs> โกนหนวดรอลูก <laughs> เนี่ยเกิดวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะ โกนหนวดโกนเครารอลูกแล้ว